รู้แค่นี้ยิงแอดได้ทุก Platform ก่อนที่เราจะทำการตลาดนะคะ หรือว่าเราจะยิงแอดก็ตามนะคะ สิ่งนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆคือการรู้จักลูกค้าหรือ Customer Persona นั่นเองค่ะทำไมก่อนถึงบอกว่าเรื่องนี้สำคัญมากๆ ถ้ายิ่งเราเห็นลูกค้าเราชัดเจนมากเท่าไหร่นะคะ ไม่ว่าจะยิงแอดหรือทำคอนเทนต์ใดๆนะคะ เราก็จะสามารถเสิร์ฟความต้องการหรือสร้าง demand ให้กับเขาได้อย่างตรงกลุ่มนะคะ การที่เรารู้จัก Customer Persona กับการยิงแอดมันสัมพันธ์กันยังไงนะคะ ก็คือถ้าเรารู้จักว่า customer journey ของเราเป็นยังไงนะคะ เช่นลูกค้าเข้ามาแล้วเขาจะรู้จักเรายังไง เขาจะตัดสินใจยังไง พิจารณายังไง แม้กระทั่ง process ของการสั่งซื้อนะคะ หลักๆ แล้วเราต้องรู้ก่อนว่าลูกค้าของเราเป็นใคร โดยเฉพาะเจ้าของธุรกิจนะคะ จะทราบข้อนี้เป็นอย่างดี แต่บางทีต้องอาศัยการพูดคุยหรือการปรึกษากันและกันนะคะ ถึงจะสามารถออกมาคิดเป็นตัว customer persona ได้ สิ่งนี้จะเป็นตัวชี้วัดได้เลยค่ะว่าเราจะสามารถทำคอนเทนต์ในบนโลกออนไลน์ได้ตรงกลุ่มเป้าหมายหรือเปล่า และสำหรับใครนะคะที่กำลังสนใจทีมยิงแอดหรือทีมที่ปรึกษาทางการตลาดออนไลน์อยู่นะคะ ก็สามารถติดต่อมาทาง MD Creative Agency ได้นะคะ